สรุปผลการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการ Tembon Smart Team อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 21 มกราคม 2563 เห็นชอบโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการ Tembon Smart Team เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยการสร้างงานในทุกตำบลทั่วประเทศ การดำเนินงานห้วงเดือนตุลาคม 2563 ได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจข้อมูลด้านสถานที่ตั้งของหมู่บ้าน ซึ่งประกอบด้วยข้อมูลทางกายภาพ ทางธรรมชาติหมู่บ้านและชุมชน และข้อมูลด้านอื่น ๆ ในห้วงเดือนพฤศจิกายน 2563 ได้ลงพื้นที่เพื่อสำรวจข้อมูลด้านการปกครองและความมั่นคงในระดับพื้นที่หมู่บ้าน และในห้วงเดือนธันวาคม 2563 ได้ลงพื้นที่จัดเก็บข้อมูลพื้นที่เสี่ยงสาธารณภัยภายในหมู่บ้านชุมชน ตั้งแต่ปี 2544 ถึง 2563 สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่กำหนด การดำเนินงานห้วงเดือนมกราคมและเดือนกุมภาพันธ์ กรมการปกครองได้กำหนดกรอบภารกิจในห้วงเดือนมกราคมในการจัดเก็บข้อมูลด้านการบริหารงานปกครองและความมั่นคงภายในหมู่บ้านชุมชน โดยอำเภอเมืองศรีสะเกษ มี 16 ตำบล 163 หมู่บ้าน 46 ชุมชน โดยข้อมูลที่จะต้องจัดเก็บประกอบด้วย การจัดเก็บข้อมูลด้านการบริหารงานปกครองและความมั่นคง ข้อมูลหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง การบันทึกพิกัดสถานที่ต่างๆ เช่น โรงแรม โรงรับจำนำ สถานบริการ ร้านขายของเก่า สถานที่ขายทอดตลาด และสถานที่เล่นการพนันที่ได้รับอนุญาต ภารกิจอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมาย Tembon Smart Team อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ สามารถจัดเก็บข้อมูลได้ครบถ้วนทันกำหนดเวลา โดยสามารถจัดเก็บข้อมูลด้านการบริหารงานปกครองและความมั่นคงภายในหมู่บ้านชุมชน ได้ข้อมูลรวมทั้งหมด 210 ตำแหน่ง สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ รวมทั้งกรมการปกครองกำหนด